ครูเขาเก็บ
แล้วที่บ้านนั้นมีปะมีสวิตช์มีอะไรไหม
คือมันมีบ้านแต่พวกหนูไม่ได้นอนในบ้านหนูนอนใน tarp แม่หนูนอน under the star
หนูใช้เป้อันนี้ไว้ hiking เหรอ
อือฮะเป็นสีดำอะ
อืม
แต่เดี๋ยวหนูไปโยนโยนของมาในเต็นท์ คือมันดูใหญ่มากเลยนะแต่ว่ามันแต่ว่ามันเบามากเลยนะ
เหรอ
มันมันหนามันอ้วน
ก็มันเป็นเป้สำหรับไว้ camping hiking
แต่ว่ามันอ้วนเพราะว่ามันมีหมอนกับมันมีหมอนกับเสื้ออยู่แล้วก็รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอ้วนๆมีไงหมอนใบเล็กไปนี่ไง
ไม่แล้วถุงนอนหนูไม่มีหมอนเหรอ ไม่ถุงนอนปกติมันมีหมอนนะไหม
มาถึงอะไรถุงนอน
ถุงนอนอะปกติ
ถุงนอนไม่มีถุงนอนก็คือห่อตัว เรา
sleeping bag ปกติมันไม่มีไม่มีหมอนใช่ไหม
ไม่มี ไม่มีหมอนหมอนเราต้องเอาไป
อันนี้คืออาหารกลางวันครูบอกว่าต้องเอาอาหารกลางวันไปเองเพราะว่าครูก็ยังไม่ได้ทำเนาะเพราะไปถึงที่แคมป์ไปถึงแคมป์ก็คือแบบมันเที่ยงแล้วเนาะ
วันนี้เพิ่งมาถึงไง
ก็ต้องนี่ไงลำยอนค่ะ ลำยอนค่ะแม่ก็ใส่ผักให้เส้นแล้วก็ไก่ ลวกไปก่อนแล้วค่อยเอาอันเนี้ย ไปผสมทีหลัง รู้สึกไงคะไม่ได้นอนกับแม่สามวัน
ไม่อยากไป
ฮะ
ไม่อยากไป
อ่าไม่อยากไปคิดถึงแม่
มันไม่ชินไม่ได้นอนบ้านนะแม่ยัดลงไปได้ไหมล่ะ
เอาแม่ใส่กระเป๋าไปไหม มันไม่ชินหรอ ก็ไปนอนกับมัมมี่ชาลอตไง
อืม
เดี๋ยวก็สนุกพอไปถึงที่นู่นนะอุ้ยลืมแม่เลยแหละ สนุกเลยล่ะลืมแม่เลยล่ะพอไปถึงแล้วอะเดี๋ยวก็สนุก
เมื่อวานอะ ตอนที่หนูบอกว่ากำลังหาเต็นท์อีกอันนึงเพราะว่าต้องหาแบบของหนูกับชาลอตนอนใช่ไหมแล้วหาไม่เจออะ
อือหือ
หนูก็เลยแบบพูดประมาณว่าเออถ้าหาไม่เจอเราจะไปนอนกันตรงไหนชาลอตบอกว่าเราจะไปนอนกันใต้ดวงดาว
อืม
Sleep under the star หนูก็เออขอบคุณ
อืม
นอนกันใต้ดวงดาว
ก็นอนได้นะลูก แต่ระวังหมีกับกวางกับตัวอะไรมันจะมันยืนยืนมอง
มันเป็นที่ตั้งแคมป์แหละ มันคงไม่โผล่มาหรอกแต่ก็นั่นแหละ
ถ้าคนมาเยอะมันก็ไม่มา
ก็ใช่ไง Sleep under the star หนูก็เลยบอกว่าอาจจะรอดก็ได้เพราะว่ามีถุงนอนไงก็ปิดหัวไว้เลย
อืม อืม
ดึงเลย
ฮัมมิ่งเบิร์ดมาไหม
เมื่อกี้หนูไม่เห็นนะไม่เห็นตัวไหนอะ
แม่เห็นมาหนึ่งตัว
มันบินไปแล้วเปล่า
อืม
เสื้อตัวนี้มันไม่ร้อนใช่ไหม
อ่ะเรียบร้อย ฮะ
เสื้อตัวนี้มันไม่ร้อนใช่ไหม
จริงๆแล้วหนูใส่เสื้อกอล์ฟก็ได้ถ้าเสื้อเล่นกอล์ฟมันจะไม่ร้อน
นี่มันจะร้อนไหม
อ๋อตัวเนี้ยเหรอไม่ร้อนลูก
แต่หนูว่ามันก็ไม่ร้อนหรอก
มันเป็นเสื้อเอ็กซ์ไซส์
หนูมี
มัน
อาวุธลับ
มันเป็นเสื้อไว้เอ็กซ์ไซส์แต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยหนาวแล้วมั้งมัน fall แล้วดิ
มันพอแล้วอะหนูมีนี่หนูมีตัวช่วย
อืมอืมแบกอย่างนั้นแหละแบกไปเยอะอย่างนั้นแหละมาถึงเต็มกระเป๋าอ่ะเสร็จเรียบร้อยยังจะเอาอะไรใส่
ก็ มีอะไรเหรอ
lunch
ว่าเรามีแก้วพลาสติกไหม
แก้วพลาสติก
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ลูกดูซิตรงดูในตู้สิลูก
อะไรอะ
ก่อนไป เปิดท้ายรถไม่ได้ กี่วันนะ
อีกสามวันเจอกัน
โอเค เที่ยวให้สนุก เอ้ย ไปให้สนุกลูก camping ให้สนุกนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไปละ
ก็ไปส่งน้องที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขากำลังขนของขึ้นรถกัน แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะออกเดินทาง คือแคมปิ้งเนี่ย ที่โรงเรียนจะจัด ช่วง fall นะคะ ช่วง fall ก็จะมีทุกปีนะ แต่ว่าปีที่แล้วไม่มี เพราะว่ามีสถานการณ์โควิด แล้วก็เรียนออนไลน์นะคะ ก็จะไม่มีแคมปิ้งก็เว้นไปปีหนึ่ง แล้วก็มามีปีนี้นะคะ ที่เขาไปก็จะอยู่ในนิวเม็กซิโกเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกลเนาะ แต่ว่าก็จะเป็นที่ที่แบบสวยเนาะ ไปแล้วก็สวย ปีที่แล้วน้องจัสมินไปก็สวยมากเลยนะคะ คือสวยจริงๆ แบบธรรมชาติมากเนาะ ก็โรงเรียนก็จะมีมาตรการว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วให้นอนด้วยกันหนึ่งเต็นท์ต่อสองคนเนาะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็จะต้องนอนคนเดียวแยกเต็นท์นะคะ ก็ก็คือแล้วก็ต้องใส่มาสก์ตลอดเวลา ตอนนี้ที่เที่ยวตอนนี้ที่โรงเรียนก็ยังต้องใส่แมสก์ตลอดเวลานะคะ คือเว้นระยะห่าง แล้วก็ พยายามให้เด็กอยู่ในสถานที่ที่เปิดมากที่สุดเนาะ คือน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เวลาที่เขาจะออกไปข้างนอกหรือไปไหนก็จะแบบแม่หนูไม่อยากไปคิดถึงแม่อะไรเงี้ย หนูเอาแม่ยัดใส่กระเป๋าไปด้วยได้ไหม <laughs> ก็บอกว่าเอากลิ่นแม่ไปแล้วกันลูก คือเขาอาจจะแบบอยู่กับเราตลอดเนาะ เหมือนที่เราบอกเขาที่เราที่ไปนอนบ้านเพื่อน คราวนี้ ก็เหมือนกันเนาะ แล้วคราวนี้ก็ไปหลายวันด้วย แต่ว่าเด็กเนาะเวลาเขาออกไปแล้วอะพอไปเจอเพื่อนเขาก็สนุกสนุกเดี๋ยวเขาก็ลืม เดี๋ยวเขาก็ลืมแม่ละ ธรรมดาตอนออกไปก็จะหวิววิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นธรรมชาติเนาะที่เด็กที่เขาจะอยู่ บอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยอยู่ college ก็จะเป็นก็จะก็คงไม่ลืมแม่แล้วล่ะคงสนุกกับเพื่อนที่มหาลัย ตอนอยู่ college พูดแบบนี้นะ คิดถึงแม่อยากให้แม่ไปด้วย <laughs> ไม่ใช่พออยู่ college แล้วแบบแม่ไม่ต้องตามหนูไปนะ เดี๋ยวหนูไปอยู่หอเอง <laughs> ก็พูดตลกตลกกับลูกนะเขาก็จะให้เด็กมารวมกันที่ที่อัฒจันทร์เนาะแล้วก็เช็คชื่อ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นรถแล้วเดินทาง ก็ส่งน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วเนาะ ก็ทำกับข้าวทานแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาใบแห้งๆพวกนี้ออกเนาะมันดูไม่สวย เราจะให้ดูดอกกุหลาบบ้านเรา คือตอนที่เรามา แห้งหมดเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ เราก็มาเราก็มาลดเริ่มรดน้ำใหม่เนาะแล้วก็ซ่อมปั๊มตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วค่ะ แต่ว่ากลายเป็นว่าท่อแตก ต้องซ่อมท่ออีก เดี๋ยวพอเราลดแล้วดอกเขาก็จะออกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ เพราะว่าเขาไม่ได้น้ำอะค่ะ ช่วงที่เราไม่อยู่เนี่ยคือเขาไม่ได้น้ำปกติแล้วเขาจะออกดอก อีกเยอะมากเลยเนี่ยค่ะ พอเราลดน้ำดอกก็ออกแล้วค่ะ เริ่มออก เห็นไหมคะอันนี้เหี่ยวละ ดอกสวยมากเห็นไหมคะ เขาขาดน้ำอะค่ะ ก็คือนี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ให้คนมาขุดตรงนี้ใช่ไหมคะ ขยายแล้วก็ดู คือเขาขุดหรือเขาไปโดนท่อพวกนี้ค่ะ มันก็เลยรั่ว ก็จะต้องมาซ่อมมันใหม่ เห็นไหมคะ มันรั่วเพราะว่าเราฝังท่อไว้เยอะมาก เพราะเราฝังท่อแบบเนี้ย เนี่ยรดน้ำต้นไม้อะค่ะ ขุดแล้วก็ไปโดน น้ำก็จะรั่วจากแท้งหมดเลย เนี่ยเราก็เลยต้องมาแบบมาซ่อม เพราะจริงๆแล้วต้นไม้อะเขาจะต้องออกกุหลาบเนี่ยเขาจะต้องออกดอกอีกเยอะมากเลยค่ะ เพราะเขาไม่ได้น้ำ ถ้าช่วง summer ออกมายืนแบบตอนแรงๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ